ตำรวจภูธรภูธรเมืองนครศรีธรรมราชครับเตรียมรับตัวแป้งนาโนดสอบปากคำในวันพรุ่งนี้โดยจะมีชุดปฏิบัติการพิเศษควบคุมตัวในทุกขั้นตอนครับ บรรยากาศล่าสุดที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชวันนี้มีการเตรียมสถานที่เพื่อรับตัวนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโนดผู้ต้องขังที่หลบหนีจากการควบคุมตัวไปของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชกว่าแปดเดือน โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการนำตัวนายชวลิตบินตรงมาจากประเทศอินโดนีเซียส่งมายังสภ.เมืองนครศรีธรรมราชจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการดำเนินคดีหลบหนีการควบคุมของเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ ผู้เกี่ยวข้องในคดีให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าในวันพรุ่งนี้จะมีชุดปฏิบัติการพิเศษราชเดชของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชเข้าควบคุมพื้นที่และคุมตัวนายชวลิตอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน เมื่อเข้าสู่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชแล้วตำรวจจะปิดกั้นพื้นที่ทันที โดยนายชวลิตจะถูกควบคุมตัวและเข้าสู่การแจ้งข้อกล่าวหาโดยพนักงานสอบสวนพร้อมกับสอบปากคำ มีรายงานว่าทนายความของนายชวลิตจะเข้าร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วย หลังเสร็จสิ้นพนักงานสอบสวนจะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังหลังจากนั้นจะเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์จะนำตัวไปควบคุมที่ใดครับ